โอเค ทุกคน อยากจะมีเรื่องอยากจะมาบ่นก่อนเลย ก่อนเริ่มคลิปใครเป็นเหมือนกันไหม คืออีลอน มัสก์แกเปลี่ยนไอ้หน้ารูปของ เอ่อ เอ่อ ทวิตเตอร์ เป็นรูปตัว X จากนก โอ้โห เอาซะไม่อยากให้ใครเล่นโทรศัพท์เลย มันดูแบบ อืม จะให้พูดยังไงดี โอ้ เออ แต่ตอนนี้เราตัดเข้ามาในเกมกันก่อนดีกว่า ตอนนี้เราก็มาเล่นกาลาเทียเป็น skin ที่มีชื่อว่าวิญญาณของลูเกียเนาะ เรื่องของอีลอน มัสก์ก็ช่างไปก่อน ตอนนี้เจอน้ำหอมมาเสกรูปปั้นมา เสกรูปปั้นมาเอาติดติด <coughs> แอม น้ำหอมลดไปก่อนหนึ่งแผล แต่ว่ายัง โอเค พยายามรูปปั้นบีบๆไป แต่มันยากนะ โอเคได้ละ เราต้อง ต้อง ได้อีกไหม ได้อีกไหม ถือว่าปลดล็อก skill ไป เอ๊ะ ทางบีบๆกับกาลาเทียมันก็ไม่ได้ดีนะ ทางบีบๆกับกาลาเทียมันก็ อ๋อ ว้าว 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 เออ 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 จริงๆถ้าเราปล่อยน้ำหอมเราไปไล่ตัวอื่นเราจะได้แล้วนะ แต่ไม่เป็นไร ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความลำบากอยู่ที่นั่น เอาละ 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 งานงอกละ โอเค แต่ก็ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อย่าขึ้นสองชั้น เอาละ เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่อง งานงอกละ งานงอกละ งานหยาบละ แบบนี้ วนๆกันไป วนๆกันไป อืม ไปไหน ไปไหน เอาเขาลงไปแล้ว โอเค สวยงาม ได้ห้องวีไหม โอ้ ได้ห้องวี อย่างนี้เราอาจจะมีการพลิกเกมเกิดขึ้น โอ้โห แต่ก็ยากอยู่ดี มีทั้งนักบินกองทัพ นักโบราณวัตถุ โอ้โห เอา เอากดผิด โอเค แต่ไม่เป็นไร ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ แบบนี้ก็โอเคอยู่ ก็ยังได้วางอยู่ ปักไปโซนกันก่อน อะไรเนี่ย ปักอะไรของเราเนี่ย แต่ตอนนี้เราขอดูพิกัด เราเห็นของ ของ เพียงรู้ แต่ไม่เห็นของคนอื่นละ ใครจะมาช่วย ใครจะมาช่วย เอา เอาดิมา มาดิมา มาดิมา ทันเฟด ทันเฟดแน่นอน โอ้โห ถ้าพี่จะมากันเยอะ ถ้าพี่จะมากันเยอะขนาดนี้ ถ้าพี่จะมากันเยอะขนาดนี้นะ แล้วถ้าพี่จะซับกันดีขนาดนี้ก็ ไม่รู้จะว่ายังไง แล้วพี่จะซับกันดีขนาดนี้เลยเหรอ รอซ้ำ เขาจะโคจะมายิงไหม โดนยิงไหม มีปืนเปล่า มีปืนเปล่า ปืนมาเปล่า เสียวปืนสุดๆรีบวางก่อน โอ้รอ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 ไม่โดนปืนไม่โดนปืน ไป แต่เมื่อกี้เห็นนักโบราณวัตถุอยู่แถวนี้นะ ช่วยเร่งเฟสเลย โดนยิงแน่ๆ อะไรมาวิ่งตรงหน้าแบบนี้ โอ้โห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  แล้วมันจะเยอะอะไรขนาดนั้น มันจะเยอะโอ้ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไร รีบก่อนรีบก่อนรีบก่อน เปลี่ยนตัวทองยัดนะเปลี่ยนตัวทองยัดนะแบบนี้เปลี่ยนตัวทองยัดนะ โอเคสวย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  coordinator อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุก อย่าลุกอย่าลุกนะอย่าลุกนะอย่าลุกนะ อ่าลุกขึ้นมา ไปวี ฝั่งนี้เขาแฟมแบบแฟมสุดๆแต่มาวีเลยมาวีเลย เอาจริงๆเราพูดถึงตัว skin ก็ค่อนข้างที่จะ สวยอยู่เหมือนกันเนาะทุกคน ผมขาวๆแต่หน้าตาหล่อๆแล้วเนี่ยอยู่ข้างนอกใช่ไหม นั่นไง อะไร อะไรอะไร จะทำอะไรฮะ จะ จะทำอะไรจะทำอะไรจะจะทำอะไรจะทำอะไรจะช่วยก็ช่วยเอาดิช่วยก็ช่วย โดนปืนแน่นอนโดนปืนแน่นอน โอเคตกสนได้อยู่ ซ้ำได้จะดีมากซ้ำได้จะดีมากซ้ำได้จะดีมาก จะโดนปืนนั่นไงมันปืนปืนมันมาละ ช่างเถอะเราไปเอานักโบราณวัตถุดีกว่า แล้วก็บีบให้เซียมาช่วยนะเพราะเขาจ่ายปืนไปแล้ว เซียต้องช่วยถ้าเซียไม่ช่วยมันจะรอดยังไงล่ะ เซียต้องมานี่นี่นี่อยู่ตรงนี้เหรอ อยู่ตรงนั้นเหรอเห็นนะ แต่มันก็ยากนะที่จะเข้ามาช่วยน่ะ จะเสี่ยงไหมล่ะ เสี่ยงไหมหรือว่าเราจะออกมาได้ จะเสี่ยงไหมจะเสี่ยงเหรอ ถ้ามาสิมา อ่ะบ๊ายบาย โอ้เครื่องมันเตรียมแล้วนี่หว่าชี้หายชี้หายแล้ว มันก็ยากอยู่ดีอะที่จะขึ้นไปได้อะ ช่วยได้แล้วจะขึ้นยังไง พี่จะขึ้นยังไง พี่จะขึ้นยังไงพี่เซีย อย่ายื้ออย่ายื้อเยอะเร็วๆมา ออกมา โอเครีบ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  เปิดประตูยัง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  เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเฮ้ยประตูอยู่ไหนวะลืมประตูอยู่ไหนวะประตูอยู่ไหนเอาอยู่ตรงนู้นตรงนู้น โอเคโอ้โห bye bye เลย bye bye รอเลย bye bye รอเลย โอ้สเต็ป ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเขาไม่ธรรมดาเราเล่น เราเล่นอ่อน เราน่าจะเล่นอ่อนมากกว่าน่าจะเป็นอย่างหลังแล้วเขายอมแพ้ไปแล้วแล้วไปเจอกันเกมต่อไปกันเลยดีกว่า แล้วเรามาเจอกันในเกมที่สองกันเลย กับ skin ของวิญญาณของลูเกียของน้องกาลาเทีย น้องกาลาเทียในดาบความทรงจำของลีโอกำลังจะมาไล่พี่แล้วฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ตรงไหนกัน เจ้าเซอร์ทั้งหลายจงออกมาเอาหูหลุด อ้าวเจ้าเซอร์แอบกันเก่งเหลือเกิน ข้าเห็นนะมัน มันก็ไม่ได้เนียนขนาดนั้นบาร์เทนเดอร์มันก็ไม่ได้เนียนขนาดนั้น เจ้าไม่ใช่ไอ้จิ๋วไงเจ้าไม่ใช่นักสำรวจไงไม่ใช่ไอ้จิ๋วไงมันก็ใหญ่อยู่ตัวเจ้าอะ โดนบีบไปอีกดี ตายเถอะอย่าอย่ากินเหล้าอย่ากินเหล้ากินเบียร์กินเหล้ากินเบียร์เป็นสิ่งผิดกฎหมายอย่าอย่าอย่า โอ้ชี้หายเอามันจะกินเหล้า มันไม่ดีมันจะเป็นคนเมาไง มันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เอาว่ะแต่ตานี้เอาว่ะเอาตานี้เอาล่วงเร็วเลย นั่งไปก่อนนั่งไปก่อน ปั่นอยู่ตรงนู้นเหรอในนู้นก็มีนะ ไล่ตรงนู้นดีกว่า บักมาโซนก่อนบายดีไปเครื่องดี เอาเปล่าขู่ไหมขู่ไหม เอาเผลอมันหลุดมือลั่นไปแล้ว ว่าขู่ไปก่อนอย่าอย่าปั่นอย่าปั่นอย่าปั่น อย่าปั่นอย่าปั่นเสร็จแล้วหนึ่งเครื่องมาตรงนี้แน่นอน มาเปล่า มาเปล่า ปล่อยเพื่อนเลยเหรอ มาเปล่า มาแหละ โอ้ขึ้นแล้ว เห็นนะอยู่ตรงนั้นน่ะหนึ่งตัวน่ะ เห็นนั่นน่ะ โอเคสวยได้แผล อะไรอะไรอะไร อ้า โดนเก้าอี้ โอ้โอ้โห ไอเซอร์พวกนี้มันแสบกันจริงๆมันแสบกันจริงๆข้าละโมโหเจ้าพวกเจ้าจริงๆไม่ไหวแล้วนะ ตอนนี้มัน แสบกันจริงๆ ไอพวกเซอร์ป่วนมานี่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 ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนโอ้ไม่โดนเลย ไอพวกนี้มันแสบกันจริงๆเลย พวกเจ้านี่มันแสบกันจริงๆแต่เมื่อกี้โอ้โคตรพลาดอะแบบ โคตรจะพลาดอะหัวโดนเก้าอี้ได้ยังไงเนาะ โอ้ผลักก็ไม่ถึงอีก มีใครดักเปล่าดักกันบ้ามีนั่นไงว่าแล้ว โดนไหมไม่โดนเลยเหรอ มันจะไม่โดนเลยเหรอ ใช่เพราะว่าข้ายังไม่รวมร่างรูปปั้นนี่ข้าลืมไปละ มานี่ไอเซอร์เซอร์น้อยกลับมาสาวน้อยมาหากันหน่อย สาวน้อยมาหากันหน่อยเธอเก่ง แล้วไม่ได้ใช้บิงเลยเหรอเนี่ยเอาบิงมาทำไมเนี่ย บิงมาก็ไม่ได้ใช้ ที่เอาอย่างอื่นมาน่าจะได้ประโยชน์กว่าอีกนะเนี่ย อืมล้วงไม้เข้าไปเลย มามาสิมาสิ นั่งก่อนมานั่งพักก่อน จุกมาเยอะแล้วอ่ะเหนื่อยมานั่งพักก่อน จุกเยอะแล้วมันเหนื่อยมานั่งพักกันก่อน สงบสติอารมณ์ไปก่อนนะ เครื่องสุดท้ายอยู่ตรงนี้ แน่นอนอ่ะมันแน่นอนมากๆว่ามันอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันก็แน่นอนมากๆว่ามันวิ่งมาตรงนี้ละ แล้วมันก็แน่นอนมากๆว่าไม่โดนอะไรเลยรูปปั้นที่ปล่อยไว้ ปล่อยไปเสียของสุดๆแต่ก็บีบไม่ช่วยจะช่วยไม่ช่วยไม่ให้อ่ะ ไม่ช่วยออกไป ไม้เลยดีกว่าจะช่วยก็ช่วยเลยอะ ยังไงเกมนี้เรายืนเสมอแล้วแต่ขอเลยเฟสเถอะ ขอเลยเฟสเถอะ ขอเลยเฟสเถอะ โอเคเลยเฟสแล้วกดเลยมาดิ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะอย่านะอย่ามีใครมาแอบช่วยกันนะอย่านะอย่านะ ไอเซิร์ฟพวกนี้มันยิ่งร้ายๆกันอยู่นะอย่านะ อย่านะอย่านะ อย่าอย่าอย่า อืมนั่นไงนั่นไง นั่นไง ไปล่วง ล่วงไปก่อนหนึ่งแล้วเมื่อกี้เห็นโอ้อย่าอืมนั่นไงมันจะจะอย่างนี้กันไงไอ้พวกเซิร์ฟพวกเนี้ย มันร้ายกันอย่างเงี้ยแหละ แดนเซอร์ มากลับมา กลับมาหาพ่ออีหนู กลับมาเล่นกันเถอะ มันไปช่วยกันได้เลยช่างมันเถอะแล้วเราใช้บิงไปแล้วด้วยโอเคตอนนี้ก็น่าจะ เสมอ เสมอแล้วตอนนี้ไม่น่าจะชนะเอ้ยแต่ก็ไม่แน่หรอก แต่เมื่อกี้เราก็ ใช้บิงไปแล้ว เดี๋ยวเราลองปาบัตรดูกัน โอ้ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่อยู่ประตูนู้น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 ถ้างั้นทันอยู่อาจจะทันอยู่อาจจะทันอยู่ รีบรีบรีบไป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  อาจจะทันอยู่กลับมาก่อนอย่านะอย่าเพิ่งเปิดประตูประตูยังไม่เสร็จ อยู่ว่าโอ้ประตูเปิดแล้วแน่เลยอ่ะใช่ปะวะ เฮ้ยมันก็ไม่ได้อยู่ประตูนี้แสดงว่ามันอยู่ประตูนั้นแหละ หรอหรือเปล่าหรือยังไง หรือว่าเซอร์มันหลอกเรา เซอร์พวกนี้มันยิ่งร้ายๆกันอยู่ ใช่ มันน่าจะอยู่ประตูนู้นแหละ แต่อาจจะยังไม่ได้เข้าประตูกันเมื่อกี้ ตอนนี้อาจจะเข้าประตูแล้ว ประตูน่าจะเปิดแล้ว นั่นไง นั่นไง ไปออกไปกันซะ ออกไปกันซะ ออกไปกันละ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย